สวัสดีครับ อยู่กับผมนายเอกคนบ้านครับผม มาครับ วันนี้ได้เมนู ไอ้หมกหน่อไม้เนาะหมกหม้อหน่อไม้แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำพริกเห็ดนะครับผมน้ำพริกเห็ดใส่ห้ามีไข่ต้มปลาสลิดทอดครับผม มาครับผมกินข้าวด้วยกันครับนี่กระติกข้าวเขาถ้าแหลงไอ้นึ่งข้าวครับผมขออนุญาตวางไว้นี่เนาะให้เข้าด้วยกันครับเออช่วงนี้นี่ เอานอมันหน่อยเนาะหน้านอก็ฮะ หน้าฝนนี่ <laughs> มามาครับ มกหน่อไม้นี่สูตรอีสาน สูตรร้อยเอ็ดแต่คนนี้ให้กินครับนี่อืมมาอยู่ครับอืมใส่หมูกระดูกหมูอ่อนอืมเห็ดสี่ห้ามีเห็ดด้วยไข่ต้มแกนหนึ่งปลาสลิดครับปลาสลิดทอดมกหน่อไม้เนาะมกหม้อใส่ข้าวคั่วให้เนาะข้นขนาดบ่ครับหรออือหืออะไรนะพี่โอดเอานะปลาสลิดนะครับมันจะปลาหมูคางดำพริกทอดอืมเนาะ สูตรอีสาน สูตรร้อยเอ็ด อยู่ติ้วๆครับเหมาะขนาด คนดีขนาดครับผม จะไข่ก็จะไข่กันจะไข่ อืม เหมาะละ อ่าปลาสลากครับผมปลากระดี อืม อ่าบ้านเปิ่นเหมาะเด้อนี่ ใส่ปลากระดีเป็นตัวเลยครับ วันนี้ จุดปูแขนมาหลายโบกละ ได้เรื่องอยู่ <coughs> มาครับผมเข้าด้วยกันครับ กลาง โอ้ กลิ่นเหมาะนั่นหรอ ปานสลิดนะ กินครับ สลิดทอด กินคนเดียว เหงาหน่อย อืมอืม นักครับกึ่งหม้อ หม้อแกงถึงจะ กึ่งหม้อมันเป็นเนี้ยนะ เพราะมันผูกนะครับ นักล่ำ อย่าบังนี่เด้อ โอ้ตัวเนี้ยน้ำพริกเหมาะละเฮ้ย ผักลวกเนาะมันมีผักลวกเหมาะ ไข่ ใส่บุงแงนมานักน้อยวันนี้ มาค่ำครับ เขา เนาะ ก็ค่ะ หมกหม้อหน่อไม้ว่าอัน อืม เรียบร้อยครับ อิ่มนี่ น้ำพริกเปิ่นกับหมกหน่อไม้เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นายเอกคนบ้านด้วยเด้อครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ